สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาดู พระกันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อสง่านะครับ วัดหนองม่วงนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างนะครับเนื่องในโอกาสฉลองครบ80 ปีของหลวงพ่อท่านนะครับ ก็ลักษณะพิมพ์หน้านะครับ จะเป็นลักษณะหลวงพ่อสง่านะครับนั่งเต็มองค์นะครับด้านหน้าเนี่ย นี่ครับขัดสมาธิเลยนะนั่งเต็มองค์นะครับ นั่งอยู่บนอาสนะนะครับนี่แล้วก็มีลายกระหนกข้างๆนะครับนี่เห็นไหม เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่แกะได้สวยงาม แล้วก็คมชัด น่าใช้นะครับนี่เป็นเนื้อนวะนะครับดูจากด้านข้างนะครับจะไม่มีการล้มนะ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูอีกทีนะเนี่ย แล้วตัวตัดของรุ่นนี้จะเป็นตัดขาดครึ่งใบนะครับ ตัดไม่เต็มใบนะครับจะเป็นตัดขาดแบบครึ่งใบก็คือเป็นผิวทรายหรือว่าที่เราเรียกว่ามะละนั่นเองนะครับเป็นตัดขาดครึ่งใบไม่เต็มนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแท้ที่ดูง่ายนะครับนี่เห็นไหมนวะเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะไม่มีการลมเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าเนื้อนวะเนี่ย ด้านข้างของผิวเหรียญตรงเนี้ยจะไม่มีการลม ถ้าลมเนี่ยจะไม่ใช่นวะนะครับเนี่ยปี3กว่า4กว่าเนี่ยจะเริ่มสร้างนวะเยอะขึ้นนะครับเพื่อนๆก็สังเกตนะว่าจากด้านข้างเนี่ยจะไม่มีการลมนะตรงเนี้ยจะไม่มีการลม เพื่อนๆจะเห็นสังเกตเลยนะว่าไม่มีลมเห็นไหม ตลอดทั่วทั้งเหรียญนะครับ นี่เรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังเหรียญรุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับใช้เป็นยันประจำของท่านนะครับยันนี้ยันคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมนะ ผมสังเกตจะคล้ายๆรูปสามเหลี่ยม เพื่อนๆจะเห็นผิวเลยนะนวะเนี่ยจะออก ประมาณสีบอลๆนิดๆนะครับแต่ถ้ามันออกอมทองแดงมันก็จะออกประมาณนี้นะครับถ้าออก โลหะอื่นเยอะเนี่ยมันจะออกสีออกบอลๆทองๆนะครับ แต่เนี่ยมันออกทองแดงเยอะนะครับแต่ก็เป็นเนื้อนวะนะเพื่อนๆจะเห็นเลยนะ ความตึงของเหรียญตึงมากนะเห็นไหม เนี่ยค่อนข้างที่จะตึงคมชัดนะครับ ไม่ตื้นเบอร์นะเนี่ยเพื่อนๆดูทุกมุมนะ ผมก็จะให้ดูพระทุกมุมนะครับเพื่อ ให้เพื่อนๆได้จดจำความคมว่ามันลึกระดับไหนนะครับเราก็ไปกันอย่างช้าๆชัดๆนะครับเห็นไหม ความตึงของเหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงคมชัดนะครับเห็นไหม ยันต่างๆเนี่ย เห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นนะว่าตัวอักษรต่างๆเนี่ยจะตั้งเป็นแท่งแล้วก็คมชัดนะครับมันจะไม่ตื้นเบอร์นะ มันจะต้องตั้งแล้วก็มีความองศามีความเป็นสันเป็นคมออกมานะครับเนี่ยเราก็ดูมุมลึกเป็นหลักนะครับดูมุมให้มันลึกๆอ่ะเนี่ยให้มันลึกๆแล้วก็เราจะเห็นความเป็นองศากับพื้นเหรียญนะครับแล้วรูเจาะเนี่ยเจาะไม่ใหญ่นะจะเจาะเล็กๆเห็นไหม เนี่ยคือลักษณะของพระเทนะเห็นไหมรูเจาะจะเจาะไม่ใหญ่นะเจาะเล็กๆเนี่ย เจาะกระพวงเนี่ยมันจะเจาะเล็กๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมตัวตัดเห็นไหมเห็นไหมขาดครึ่งใบเห็นไหม ลักษณะนี้นะครับขาดครึ่งใบเนี่ย ดูได้ชัดเลยนะ นี่ครับขาดครึ่งใบลักษณะนี้นะ นี่เราก็มาดูข้างด้านหน้ากันชัดๆบ้างนะให้ทุกมุมนะ เมื่อกี้ดูด้านหลังไปแล้ว เนี่ยความกระหนกอะไรเนี่ยคมชัดนะเนี่ยไม่โดนแสงนะเห็นไหมว่า พวกกระหนกพวกความเป็นธรรมชาติของจีวรเนี่ยจะมีความคมชัดมากนะครับ ดูที่นั่งของหลวงพ่อเนี่ยนะมีความเป็นสันนะครับเนี่ยมันจะลึกลงไปนะครับเวลาที่ปั๊มเนี่ย โดยเฉพาะเหรียญปั๊มเนี่ยจะต้องมีความคมอย่างนี้เลยเนี่ยทุกรุ่นทุกหลวงพ่อนะครับต้องมีความคมเนี่ยแต่ผมก็ ที่นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยก็เราจะได้รู้ไงว่าลึกคมระดับไหนนะครับพระรุ่นต่างๆก็ลึกคมไม่เท่ากันนะครับแต่มันก็มีความคมโดยเฉพาะของรุ่นนั้นๆนะครับเห็นไหมความคมของรุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะคมชัดเจนนะครับเนี่ยเห็นไหมว่าความแกะเนี่ยความคมของจีวรเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัดเราหยิบพระขึ้นมาเนี่ยเราต้องดูโดยรวมก่อนนะครับก่อนที่จะส่อง เพื่อนๆก็ต้องดูโดยรวมนะว่าเนื้อเป็นไงเนื้อหาเป็นไงนะครับ พิมพ์หน้าใช่หรือเปล่านะครับเนี่ยเราต้องจำพิมพ์หน้าไว้นะเพราะหลวงพ่อสง่าพิมพ์นี้รุ่นนี้หน้าเป็นยังไงนะครับหน้าอย่างนี้นะ ดูทุกมุมนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ค่อนข้างที่จะคมลึกนะ คมลึกเลยรุ่นเนี้ยคมชัด ก็ดูพอสมควรนะครับด้านหน้าเนี่ย ให้ดูด้านหน้าชัดๆนะครับ นี่นะจำพิมพ์หน้าเลยนะเพื่อนๆหน้านี้นะ80 ปีนั่งเต็มองค์นะครับ ครับประมาณนี้นะเดี๋ยวต่อไปผมก็ จะ นำกล้องมาตีส่องนะครับ ชัดๆนะครับเริ่มกันเลยนะ เริ่มจากใบหน้านะครับหลวงพ่อสง่ารุ่นนี้นะครับใบหน้าค่อนข้างที่แกะ ได้คมชัดนะเห็นไหม เพื่อนๆสังเกตเลยนะว่าใบหน้าของท่านเนี่ยจะคมชัดนะครับเห็นไหม ไม่มีการตื้นเบอร์นะเห็นไหม เพื่อนจะเห็นใบหน้าเนี่ยมีการแกะดวงตาเนี่ย ได้คมชัดลึกมากนะเห็นไหม เนี่ยจำไว้เลยนะครับหน้านี้นะครับ หน้าเนี่ย หน้านี้นะครับ เห็นไหม การแกะดวงตาเลยเนี่ยแกะได้คมชัดลึกนะครับเห็นไหม เนี่ยตัวอักษรต่างๆเนี่ยนะมีความเป็นมิติกับตัว กับ ลักษณะพื้นผิวเหรียญนะครับมีความเป็นมิติ เนี่ยตัวหนอนลักษณะตัวหนอนที่อยู่บนหูเหรียญเนี่ย คมชัดลึกลงไปนะครับเนี่ยตั้งเป็นแท่งคมชัดนะครับเห็นไหม นี่ครับ เนี่ยความคมของตัวหนอนเห็นไหมคมชัดนะครับ หูเจาะเนี่ย ปิ้นไม่ปิ้นค่อนข้างที่เจาะสะอาดนะครับ คมชัดนะครับเจาะเนี่ยเจาะเล็กๆรูเล็กๆนะครับเห็นไหม ความเป็นรูเล็กเนี่ยเห็นไหมตัวอักษรทุกตัวตั้งเป็นแท่งนะครับ คมชัดตั้งเป็นแท่งเนี่ยคือเอกลักษณ์สำคัญของพระเหรียญปั๊มนะครับ เห็นไหมว่าตัวอักษรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูไปนะ ผมก็จะส่องให้ดูโดยรวมนะครับนี่ ดูลักษณะจดจำพื้นผิวเหรียญนะครับ มีความตึงลักษณะไหนนะครับ มันจะไม่บวมนะครับเหรียญแท้ แต่เดี๋ยวนี้ทอดอะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ทอดเดี๋ยวนี้ไม่มีบวมแล้ว มันพัฒนาแล้วนะครับ ของเก๊เนี่ย จะไม่มีการบวมนะเหรียญบวมนี่ก็ค่อนข้างที่จะตัดทิ้งไปได้เลยนะครับพอเก๊ห้างนะครับ เดี๋ยวนี้จะไม่มีการบวมแล้วของพระเนี่ย เพราะมันทอดโดยซิลิโคนที่ดีขึ้นนะครับ เห็นไหมความคมชัดต่างๆเนี่ยนะ เนี่ยร่องต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่คมชัดเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะ จีวรเนี่ยเห็นไหม แกะได้คมชัดมากนะครับเห็นไหม เนี่ยลักษณะลายจีวรเนี่ยให้สังเกตเลยนะ เนี่ยดูลายกระหนกอ่ะ เนี่ยมันดูได้หลายแบบนะครับเนี่ยบางคนก็ดูลายกระหนกเนี่ยครับ ให้มันตั้งเนี่ยเป็นสั้นเห็นไหมมันจะตั้งเป็นสั้นเลยนะลายกระหนกเนี่ย จีวรเนี่ยคมชัดเนี่ยเห็นไหมมีเส้นเลี่ยนแตกอะไรออกมาด้วย เห็นไหมมันดูได้หลายแบบนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ต้องจดจำนะครับเห็นไหม ตาของหลวงปู่เนี่ยคมชัดนะเป็นเม็ดเห็นไหม ดูลักษณะนี้เห็นไหม ดวงตานี่เป็นสันเห็นไหมเห็นไหมคมชัดนะครับ เนี่ยตัวอักษรเนี่ยเป็นสันเป็นแท่งนะครับเนี่ย คือเอกลักษณ์โดยรวมของรุ่นนี้นะครับ แต่เนี่ยเขาก็ดูลายกระหนกกันนะครับเนี่ยให้กระหนกมันคมๆนะครับ เนี่ยแล้วที่สำคัญนะครับเนื้อเนี่ย กระไลเหรียญนะครับเห็นไหม จะออกเป็นสีออกแดงๆนะครับ แดงๆแล้วก็ด้านๆนิดนึงนะครับ เนี่ยเห็นไหม การแกะยันอะไรเนี่ยคมชัดใช่ไหมครับ เนี่ยครับคมชัดนะ เห็นไหมตัวอักษรเนี่ยด้านๆเนี่ยคมชัดนะครับ นี่ครับ เนี่ยผมก็จะให้ดูโดยรวมไปเรื่อยๆเลยนะ เนี่ย เพื่อนอยากเร็วตอนไหนก็สามารถเร็วได้นะครับ ก็ขอฝากช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ก็จะยิ่งมีพระคุณไปใหญ่เลยนะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการดูในครั้งนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ผมก็จะอัพคลิปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ ให้เพื่อนๆได้ดูพระแท้กันนะว่าพระแท้เป็นลักษณะไหนนะ ก็ฝากช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ไว้ด้วยนะครับ เนี่ยผมก็นำพระแท้มาให้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมความคมชัดต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่คมชัดนะครับรุ่นเนี้ย นี่โดยสำคัญนะเพื่อนๆต้องดูเหรียญเนี่ยต้องดูความลึกนะ เนี่ยเพื่อนๆก็ส่องความลึกเนี่ยส่องผมสอดนะ เห็นไหมเนี่ยพวก ถ้าเรามองมุมลึกเนี่ยเราจะเห็นความเป็นสันของตัวอักษรนะครับ ว่าตัวอักษรต่างๆเนี่ยจะมีความเป็นสันเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ลายกระหนกเนี่ยเป็นสันเห็นไหม ถ้าเรามองมุมลึกเราก็จะได้เปรียบนะเห็นไหม เนี่ยพวกซ่าแดงๆที่อยู่ตรงตัวอักษรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่ชัดเจนนะเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆเห็นเลยนะเนี่ยขอบเนี่ยพวกขอบต่างๆเนี่ยพวกเส้นที่วิ่งเนี่ยมันจะมีเส้นซ้อนข้างในนะ ซึ่งจุดเนี่ยเกได้ลำบากมากนะครับมันจะถอดไม่ติดนะ จุดอื่นเนี่ยมันอาจจะถอดติดได้นะแต่จุดพวกนี้ถอดยากมากนะ จะเห็นความเป็นสันเป็นคมเนี่ยความแตกเนี่ยเห็นไหมเส้นเล็กๆเนี่ย เพื่อนๆต้องมองมุมลึกมั่งนะ อย่าส่องมุมเดียวพระเดี๋ยวนี้ พอเกได้ดีขึ้นนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเลยนะ ของเกค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนี้ โดยเฉพาะเหรียญเนี่ยยิ่งเยอะนะครับ เนี่ยเราต้องดูความคมเป็นหลักนะเห็นไหม ลายผมของหลวงพ่อเนี่ยเป็นเม็ดๆเลยนะเห็นไหม เป็นเส้นๆสั้นๆเลยนะ เนี่ยความคมต่างๆเนี่ยมันเกได้ลำบากเนี่ยโดยเฉพาะเราจดจำเอกลักษณ์ของเหรียญเห็นไหม ว่าเหรียญเนี่ยมันจะมีคราบแดงๆนะครับเกาะที่ตัวอักษรต่างๆเนี่ยถ้ามันมีเนี่ยมันก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์แท้ของเราได้นะครับ เนี่ยซึ่งเราจะสังเกตเลยนะเห็นไหมว่าซ่าเนี่ยมันแดงๆตัวอักษรเนี่ย ไอ้ซ่าแดงๆเนี่ยเห็นไหม ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งอย่างนะครับที่เราสังเกตได้ง่ายขึ้นนะ แล้วพวกลายกระหนกตัวหนอนเนี่ยผมบอกหลายคลิปแล้วนะ ว่าถ้ามีตัวหนอนบนหูเหรียญพวกเนี้ย เราจะสังเกตพระแท้ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะตัวหนอนพวกเนี้ย จะถอดเก๋ลำบากนะผมเห็นหลายหลวงพ่อนะครับของเก๋บริเวณตัวหนอนเนี่ยจะตื้นเบอร์ไม่คมชัดอย่างนี้นะครับ นี่เราก็ดูได้นะครับเห็นไหมความเป็นจีวรเห็นไหมคมชัดนะครับ ตาของหลวงปู่เนี่ยเห็นไหมกลมเป็นเม็ดนะครับเห็นไหมจมูก เหรียญนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับไม่โดนเลยนะ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยแกะเนี่ย เขาแกะนิ้วโป้งนี่ยังติดเป็นนิ้วโป้งเป็นเล็บเลยนะ จีวรเนี่ยลายจีวรเนี่ยเห็นไหม คมชัดเนี่ยเราก็ดูได้แล้ว ดูไม่ยากนะครับพระเห็นไหม ดูไม่ยากนะครับสำหรับด้านหน้าก็ประมาณนี้นะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็มาส่องด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังเนี่ยนี่ด้านหลังพระด้านหลังเนี่ยพระทุกรุ่นนะครับให้ส่องหูเป็นหลักก่อนนะครับด้านหลังเนี่ยเอาพระออกมาเนี่ย เพื่อนๆดูหูก่อนเลยนะเนี่ยดูหูก่อน หูจะต้องไม่ใหญ่นะเห็นไหม จะต้องเล็กๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมแล้วลายกระหนกพวกเนี้ยตัวหนอนเนี่ยเห็นไหมเล็กลงไปคมชัดนะครับ มีคราบฝุ่นคราบอะไรเป็นธรรมชาติปกติ เราจะดูได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมรูเจาะเนี่ยปิ้นเป็นตูดไก่นิดน้อยนะครับ เนี่ยก็ดูนะครับพระรุ่นต่างๆเนี่ยบางรุ่นไม่ปิ้นเลยนะครับถ้าเจอปิ้นนี่ก็ชักอันตรายนะครับบางรุ่นปิ้นน้อยปิ้นเยอะเพื่อนๆต้องศึกษานะครับรุ่นนี้ปิ้นประมาณนี้นะครับของหลวงพ่อสง่าเนี่ยปิ้น ไม่มากนะครับแต่ก็ปิ้นนะครับแล้วรูเจาะไม่ใหญ่นะครับเกือบพอดี เอ็นตัวห่วงเนี่ยเห็นไหมเจาะไม่ใหญ่เห็นไหม รูเนี่ยพอดีก็ห่วงนะ แล้วดูเนี่ยเห็นไหมตัวอักษรเนี่ยตั้งเป็นแท่งคมชัดเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับด้านหน้าเลยนะ นี่ครับแกะตัวอักษรได้ค่อนข้างที่คมชัดแล้วนะครับเห็นไหม ลึกลงไปเป็นสันนะครับนี่ มีคราบฝุ่นคราบอะไรเป็นเรื่องปกติของพระรุ่นนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยลักษณะพระต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัด เห็นไหม เนี่ยคมชัดมากเลยนะครับ นี่คือเอกลักษณ์สำคัญของพระนะครับ จะต้องมีความคมชัด เนี่ยเลข2เลข3เนี่ยเมื่อสังเกตนะว่ามีความเป็นสันนะครับ ค่อนข้างนี้เป็นความเป็นสันนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมว่าพวกเสี้ยนที่มันอยู่ในยันเนี่ยก็ปรากฏให้เห็นนะ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ เนี่ย เราส่องดีๆเนี่ยเราก็จะปรากฏเห็นนะครับเห็นไหม ตัวอักษรต่างๆเนี่ยคมชัดมากนะครับ ค่อนข้างที่จะคมชัดชัดเจนนะครับเนี่ยผมจะส่องเรื่อยๆนี่นะ ให้เพื่อนๆได้ชมทุกช็อตเลย ให้ชัดเจนที่สุดนะครับ ช่องของผมเนี่ยก็จะนำพระเทมาให้ดูนะครับ รวมถึงพระกีด้วยนะครับ ช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญก็จะ มีพระกีแล้วก็พระเทมาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ ผมโดนมาเยอะนะครับ พระเนี่ยไม่ใช่เล่นง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ยากเกินความสามารถของเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นพระแท้บ่อยๆเนี่ยผมคิดว่าเราพิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับเห็นไหม เนี่ยโดยเฉพาะเราได้เห็นพระแท้พศต่างๆนะครับ ที่ต่างกันมากๆเนี่ยเราก็พิจารณาได้หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับ พอพระเนี่ยหลักการก็คือความคมชัดนะครับเห็นไหม ความคมชัดแล้วเราก็ ดู ความมีมิติต่างๆนะครับ การแกะบล็อกการแกะอะไรเงี้ย แล้วก็หูเหรียญนะครับ การตัดยุคต่างๆ เราก็พิจารณาพระได้ง่ายยิ่งขึ้นนะเพื่อนๆนี่ผมก็มาให้ความรู้หรือว่าสิ่งที่ผมได้มานะผมก็เอามา ให้เพื่อนๆต่อ เพื่อให้เพื่อนๆไม่โดนพระกีกันนะครับเห็นไหม พอพระกีเนี่ยราคาก็ถ้ารวมๆเข้าก็เกือบเท่าพระเทนะผมก็อยากให้เพื่อนๆได้เล่นพระแท้ที่ดูง่ายๆกันนะครับ ยามเดือดร้อนท่านก็ช่วยเราได้นะครับเห็นไหม เนี่ยเราก็มาศึกษากันนะเห็นไหม ความคมชัดของยันต่างๆเนี่ยให้เราดูเนี่ยดูเราเพื่อนๆลองส่องมุมลึกเนี่ย เห็นไหมว่าถ้าเราส่องมุมลึกเนี่ยมิติของการดูเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เราก็จะดูพระได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นเห็นไหม เนี่ยครับความคมชัดของขอบความเป็นสันเนี่ย ของตัวหนังสือต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เห็นไหม เนี่ยรูเจาะจะสังเกตนะนั้นรูเจาะไม่ใหญ่เล็กๆนะ แล้วความเว้าลงไปเห็นไหมเว้าได้คมชัดนะครับ ถ้าทอดเนี่ยมันจะตื้นๆนะ สำหรับพระรุ่นต่างๆนะครับ ที่ด้านหูเหรียญเนี่ยจะมีรอยเว้าลงไปเนี่ย โดยเฉพาะเหรียญที่มีลักษณะเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามันเอาไปทอดเนี่ย ผมเห็นหลายรุ่นเลยนะ จะมีความคมชัดที่น้อยลงนะ หรือว่าความลึกจะน้อยลงนั่นเองนะครับ ความคมชัดน้อย ความลึกก็จะน้อยนะครับ เนี่ยพวกนี้จะสังเกตนะผิวนวะเนี่ยจะเห็นเอกลักษณ์สำคัญนะครับว่ามันจะมีบอลทองเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมติดอยู่ตามบอลทองเลขสามบางพื้นเหรียญเนี่ย จะมีบอลทองปรากฏอยู่นะครับ เห็นไหม เนี่ยเราก็ดูได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมประมาณนี้นะ เราก็จะมาดู ลักษณะครอบ เป็นตัวปิดท้ายนะ เนี่ยลักษณะครอบเหรียญนะครับ มันเนี่ยโฟกัสละ ลักษณะขอบเหรียญก็เป็นตัดขาดครึ่งใบนะครับเห็นไหม ถ้านวะเดี๋ยวจะไม่ลมนะเห็นไหม นี่เห็นไหมลักษณะการตัดเนี่ยตัดขาดครึ่งใบนะครับ ตัดไม่เต็มนะตัดขาดครึ่งใบ นี่เห็นไหม เนี่ยตัดขาดครึ่งใบก็คือลักษณะนี้เห็นไหม มันจะฉีกขาดไปแล้วมันก็จะเป็นสายด้านหลังนะ นี่ครับมันก็คือการฉีกขาดครึ่งใบ สำคัญเอกลักษณ์สำคัญของพระแท้นะครับ นี่ครับฉีกขาดครึ่งใบ นี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะเห็นไหม ก็ฉีกขาดครึ่งใบเหมือนกันนะ เนี่ยสังเกตเห็นเลยนะขาดครึ่งใบนะครับ ขาดครึ่งใบนะ ประมาณนี้นะ นี่นะ capture ไว้ได้เลยเห็นไหม แล้วนวะเนี่ยมันจะไม่ลมนะครับถ้าเป็นเนื้อนวะเห็นไหม เหรียญนี้ก็ไม่ลมเห็นไหม เนี่ยถ้าเพื่อนส่องเนี่ยมันจะเห็นเป็นคลิปๆเนี่ยครับเนี่ยมันจะออกเป็นบอลทองนะครับทำให้เราดูว่าเป็นเนื้อนวะได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลวงพ่อสง่านะครับ อายุครบรอบ80 ปีของท่านนะครับเหรียญนี้นะครับนั่งเต็มองค์สวยงามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามไอ้อุ้ยเมืองกาญไว้นะครับเราก็จะนำพระแท้พระดีแล้วก็พระที่น่าใช้รวมถึงพระเก๊ ตั้งแต่ระดับเลเวลต่ำไปถึงเลเวลสูงมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ